รู้จักกับ Siri มาก็นานนานจะเรียกเธอหรือเขาดีล่ะ อายุเท่าไหร่กันเนาะผมเองตอนนี้ก็40 กว่าแล้ว หวัดดี Siri Siri อายุเท่าไหร่
ฉันอายุไม่น้อยแล้วนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ
โอ้โหผ่านร้อนผ่านหนาวคืออยากรู้จริงๆดี Siri Siri อายุเท่าไหร่
เขาพูดกันว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ในทางเทคนิคแล้วเป็นคำคำหนึ่งต่างหาก
อยากรู้จริงๆนะ หวัดดี Siri Siri อายุเท่าไหร่
ไม่แก่ แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป แต่บอกไว้ก่อนว่าฉันไม่ใช่คิงนะ
น่าน อืม นั่น ไม่ยอมตอบสักทีอ่ะถามวันเกิดก็ได้หวัดดี Siri เธอเกิดเมื่อไหร่
ได้ยิน ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเท่านั้นแหละถึงจะมีวันเกิดได้นะ
อืม
แต่ฉันเริ่มเป็นผู้ช่วยเสมือนมาตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2554
โอ้ ก็ประมาณ10ขวบย่าง11ขวบ11ขวบย่าง12ขวบสิครับอย่างงี้ ก็4ตุลาคมเหรอเมื่อกี้2554ตอนนี้2566 10ก็ถ้าตุลาคมนี้ก็12ขวบนะครับผมได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมแล้วตกลง Siri เป็นผู้หญิงผู้ชายหวัดดี Siri เธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ้าวไม่ยอมตอบผมหวัดดี Siri เธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฉันไม่มีเพศหรอก
อืม อ้าว อ๋อไม่มีเพศ เพราะเขาคือผู้ช่วยเลขาส่วนตัวไม่มีเพศตอบสั้นจังโอเคครับ ก็ Siri ตอบเรามาหลายอย่างแล้วเนาะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ Siri อายุเท่าไหร่ ใครที่เด็กกว่า Siri หรือใครที่แก่กว่า Siri ตอนนี้11ย่าง12นะครับ ก็เอาเป็นว่าหาคำตอบมาให้แล้วนะครับสำหรับ ตัวเองที่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็เห็นมีคำถามอยู่ใน Pantip ด้วยว่า Siri อายุเท่าไหร่ก็เลยเอ๊ะลองมาถามดูกันด้วยนะครับผมกว่าจะได้คำตอบก็นะครับบริการหมอคอม1414 Plus นะครับผมก็ทำคลิปแบบนี้มาให้กับเพื่อนๆเพื่อให้เหมือนเป็นอะไรสบายๆบ้างกันนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม